ลูกชายทำความสะอาดรถเช็ดกระจกแต่ดูสะอาดมากเลยสงสัยเออลูกชายทำอีกรอบหนึ่งหรือไงไม่รู้นะ อุ๊ยดีแล้วแจ๋วไม่ต้องทำ ลูกชายทำความสะอาดรถ รอยน้ำค้างหรือเปล่า ลูกชายทำความสะอาด ลูกชายทำความสะอาด แอบถ่ายลูกชายอีกแล้ว <laughs> ปิดหน้าปิดตาเลยงานนี้ เปบู <laughs> ตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจมากทำไรอ่ะ หนูทำไรอ่ะครับผม <laughs> หนูทำไรครับ หนูโตแล้วนะ โตแล้วไม่ต้องหนูแล้วนะ <laughs> มีธงชาติไทยด้วยนะคะคุณตาก็จะเป็นคนซื้อมาเปะซื้อมาติดเองนะคะยังไม่ได้บอกให้คุณตาติดนะคะธงชาติไทยคุณตาจะเป็นคนที่ทำเองตั้งแต่สิบสี่เอ่อ ช่วงไหนสิบสี่สิบห้าปีที่แล้วอ่ะสิบสี่สิบห้าปีคุณตาก็จะเอามาติดตรงนี้ยังนะคะแต่ข้างบนอ่ะคุณตาจะเป็นคนเอามาติดเองแล้วก็ตามรถ ตามรถตามไรเนี่ยคุณตาจะเป็นคนติดเองจะบอกว่าไม่ต้องติดหรอกไม่ต้องติดหรอกตามรถอ่ะ คุณตาก็อยากติดอ่ะ <laughs> คุณตาก็จะงานยุ่งมาก โทรศัพท์ทั้งวันงานยุ่ง <laughs> แค่เขาคุยบางทีเขาก็เหนื่อยแล้วเพราะว่าบางทีลูกค้าโทรมาถาม แอบถ่ายคุณตาคุณตาบอกว่าถ่ายได้แต่อย่าถ่ายหน้าเต็มๆคุณตาไม่ชอบแต่ถ้าแบบนี้คุณตาให้ถ่ายไม่ต้องซูมอ่ะเจ๋วชอบซูมเวลาเจ๋วถ่ายอ่ะเจ๋วชอบซูมคุณตาบอกทำไมต้องซูมอ่ะคุณตาไม่ชอบเลย เยอะ เยอะ เดี๋ยวคุณตาจะไป เอ็ม เอฟ ค่ะคุณตาต้องไปถามเองเจ๋วอยู่เฝ้าร้านตอนนี้ยังไม่มีลูกค้านะคะแต่เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งลูกค้ามาเอารถ บางครั้งลูกค้าเยอะเจ๋วก็ไม่กล้าถ่ายนะคะ รบกวนลูกค้า ส่วนคันนี้เจ๋วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้รอส่งพรุ่งนี้ เหลือแต่ข้างนอก เหลือแต่เช็ดกระจกด้านนอก หน่อยนึง เนี่ยกระจก ต้องทำความสะอาด คันนี้ส่งพรุ่งนี้วันนี้เราก็ต้องเตรียมทุกอย่างเลย ต้องบอกลูกค้าวิธีเติมน้ำ ใช้เตากงเตาแก๊สทำยังไงการขับแล้วก็เนี่ย เนี่ยตรงหน้าจอคอมพิวเตอร์ เครื่องบอกทาง ก็คันก็จะเหมือนเหมือนกันนะคะ นี่ก็ตู้เย็น นี่ ห้องนอนห้องน้ำ มือสอง ส่วนมากมือสองจะขายดีนะคะ อุ้ยเดี๋ยวประตูพัง สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เดี๋ยวพามาทำงานอีกแล้วนะคะ รถบ้านจะมีคันที่เหมือนเหมือนกันแล้วก็สีเหมือนเหมือนกันบางทีก็ห้าหกคันที่เหมือนเหมือนกันนะคะ คันนี้วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกชายต้องส่งลูกค้าวันนี้ <coughs> สิบโมงเช้าเดี๋ยวลูกค้ามา เอารถแต่เจ๋วทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คันนี้ คันนี้เจ๋วทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นรถมือสองนะคะถ้ารถมือสองก็จะมีของอย่างเงี้ย อันนี้แจ๋วทำเรียบร้อยแล้วข้างนอกอะไรก็เรียบร้อยแล้วเหลือส่ง เหลือส่งอย่างเดียว แจ๋วตรวจแล้วก็ทำเรียบร้อยแล้ว <coughs> เนี่ยห้องนงห้องน้ำเขาสะอาดมาก ที่นงที่นอนที่นอนเราก็นอนตรงนี้ อันนี้ก็ตู้เย็นให้ดูตู้เย็นด้วยนะคะอุ้ยปิด โอ้โหแน่นมากเลยเนี่ยกด อุ้ย โอ้ย อันนี้ตู้เย็นโอ้เนี่ยก็เปิดเตรียมรอไว้ อธิบายให้ลูกค้า พอเปิดปิดตู้ยงตู้เย็นทำยังไง <coughs> เดี๋ยวทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเหลือส่งลูกค้า ลูกชาย ลูกชายงานเยอะมาก <coughs> เดี๋ยวปิดปิดไว้ดีกว่าอันนี้ข้างนอกอ่ะ ข้างนอกลูกชายแจ๋วเป็นคนทำเพราะว่าแจ๋วมาไม่ทันลูกชายก็ต้องทำแทนส่วนคันนี้แบตเตอรี่ เอ่อไม่รู้เกี่ยวเกี่ยวกับอะไรนะแบตเตอรี่แบตเตอรี่เป็นอะไรไม่รู้แจ๋วไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับรถ <coughs> คันนี้ต้องดูเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะคะ คันนี้เป็น น่าจะมือสองแล้วก็เอาไปทำทรงสูง จะมีทรงต่ำแล้วก็ทรงสูงแล้วก็ทรงธรรมดา คันนี้ยังยังไม่ได้ขายนะคะแต่แต่ต้องตรวจสอบแบตเตอรี่ ส่วนคันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะ ลูกชาย <laughs> อ้าวลูกชาย อ้าวคิดว่าทำไปแล้วนะเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นฝุ่นไหมคะนู่นข้างหน้า แจ๋วต้องข้ามไปเช็ดฝุ่นทำความสะอาดวันนี้แจ๋วจะแจ๋วจะเช็ดฝุ่นหน้ารถ รถข้างในนี้คือรถที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้อันนี้จะเป็นรถทรงสูง รถทรงสูงที่ คุณตาซื้อมาแล้วก็เอาไปทำทรงสูง เป็นรถมือสองนะคะคุณตาก็เอาไปทำทรงสูง นี่ เครื่องความร้อนถ้าสมมติว่าหน้าหนาวแล้วเขาเอาคันนี้ไปแคมปิ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนข้างบนนะคะที่นอนข้างบนน่ะเดี๋ยวเขาก็จะเอาเนี่ยเวลาเขาข้างบนหนาวเขาก็จะเปิดอันนี้ อันนี้ เอ้ย มันตกลงคันใหม่หรือคันเก่า เนี่ยราคา ราคาของที่นี่นะคะ อ๋ออันนี้ เนี่ยแจ๋วก็จะคอยทำความสะอาดเช็ดฝุ่น หน้าที่ของแจ๋วทำความสะอาดรถไปเอารถกับลูกชาย คุณ <coughs> ตา คุณตาฝรั่ง <laughs> เดินนี้เดินหนีกล้องแล้ว อันนี้รถที่อยู่ด้านนอก รถก็จะเหมือนเหมือนกันแล้วก็คล้ายๆกันอะเยอะบางทีก็ห้าหกคันเหมือนเหมือนกันสีก็เหมือนเหมือนกันแต่ว่าความแรงความ แรงเยอะกว่าน้อยกว่าจะต่างกันก็ตรงนี้อันนี้ก็ทรงสูงแต่ว่าเรา ถ้าตอนขับเวลาขับอ่ะเขาก็จะไม่สูง แต่พอเราตั้งไม่รู้ไม่เข้าใจจะไม่รู้เรื่องจะไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับรถเท่าไหร่ เดี๋ยวแจ๋วขอตัวทำงานก่อนนะคะ แจ๋วอยากตั้งกล้อง ตั้งกล้อง ให้เห็นทั้งหัว ทั้งขา แจ๋วยังทำไม่ได้เลย เดี๋ยวแจ๋วหัดตั้งกล้อง ตั้งกล้องให้เห็นทั้งหัวทั้งขานะคะ แจ๋วเอารถมาให้เพื่อนคุณตาใส่กระจกให้กระจกที่แตก เดี๋ยวเพื่อนคุณตากลับเข้าข้างใน นี่ไงกระจกที่แตกข้างหน้า นี่นี่เพื่อนของคุณตานะคะ เพื่อนของคุณตาเขาทำเกี่ยวกับอะไรรถพ่นรถพ่นสีรถเปลี่ยนกระจกรถ เดี๋ยวถ่ายแค่นี้ <laughs> ไม่กล้าถ่ายเยอะ กับข้าววันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ของคุณตาแล้วก็เผื่อลูกชายด้วยนะคะ นี่มันบดของโปรดของคุณตาเลยค่ะ แล้วก็ไก่ เนื้อไก่นะคะ คุณตาจะชอบเนื้อไก่กับไส้กรอกแต่ถ้าเป็นเนื้อหมูอ่ะคุณตาไม่ชอบเลยนะคะ คุณตาชอบเนื้อไก่มากกว่า อาหารทุกอย่างส่วนมากเดี๋ยวจะทำเนื้อไก่ให้คุณตาเพราะว่าคุณตาฝรั่งชอบค่ะ เมนูวันนี้ก็นี่เลยค่ะ มันฝรั่งบดกับไก่ ไม่ได้ทำวิธีทำให้ดู แต่ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายง่ายจริงๆ แค่เราใส่เนย ใส่เนยแล้วก็ใส่หอม แล้วก็ผัดเครื่องอันนี้จบ ใส่น้ำแค่นี้แหละค่ะ ส่วนมันบดก็ใช้นมเมานะคะ คุณตาชอบนม ก็เลยใส่นม แล้วก็ปั่นๆ คือแบบเอาเอาไปกวนอะกวนในในหม้อเนี้ย หม้อนี้จะไม่ติดไม่ติดก้นนะคะแต่ว่าเลยชอบใช้แต่หม้อเนี้ยทำ เพราะว่าเวลาทำความสะอาดก็ง่าย แล้วก็ไม่ติดก้นด้วย อาหารเมนูวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ